สวัสดีครับ ผมกริดเองครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Burger and Fries นะครับนะ ที่จริงเนี่ยผมจะกะจะมาเล่นเกม Friday Night Funkin' นะครับนะ แต่ด้วยความที่ว่าผมเนี่ยไปเจอเกมนี้นะครับนะบังเอิญไปเจอเกมนี้นะ ซึ่งมันก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับนะ เป็นเกมแนว Horror นะครับ เราเนี่ยก็แค่ปั่นจักรยานถึงจุดหมายนะครับนะ จุดมุ่งหมายของเรานั่นแหละนะ งั้นเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับนะ WASD เพื่อเป็นการขยับจักรยานของเราแล้วก็ลากเมาส์เป็นการมองนะ โอเค กดนี้เพื่อปิ๊งปิ๊งปิ๊ง <laughs> โอเค เห็นไหมว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดีมากเลยนะครับนะ จากคะแนนรีวิวนะครับนะ ซึ่งผมก็มาเล่นนะครับนะ <laughs> เผื่อๆว่าท่านผู้ชมอาจจะเบื่อ Friday Night Funkin' หรือไม่ก็ Identity นะครับ <laughs> โอเค อุ้ยสวยนะ เฮ้ยแต่กราฟิกนี้ก็แบบก็สวยอยู่นะ อุ้ยมีหุ่นไล่กา โอเค โอ้ เสียง sound นี่ก็ดีเหมือนกันนะครับนะ โอเค โอ้ยบรรยากาศนี่ก็โอ้โห อุ้ย อ๋อรถ อ๋อก็แค่รถคุณลุงคนนึงนะครับนะ <laughs> โอเค เอาตายหาแล้วเสียงซาวหายไปไหน โอเคครับนะ ต้องปั่นจักรยานให้ถึงจุดมุ่งหมายนะครับ โอเค หามันเหมือนจักรยานของเรานะครับนะ แต่อาจจะมาเอิญก็ได้นะครับนะ เออเนาะเฮ้ย บรรยากาศนี่ก็น่ากลัวใช้ย่อยเลยนะเนี่ย เฮ้ย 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 ใครอะโอ้ย ใครไม่รู้แต่ตามไปดีกว่า ไหน ดูหน่อยสิใครอะอะฉันต้องกลับบ้านอย่าบอกนะลูปอะมันคือลูปหรือเปล่า ลูปเวลาหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ไม่น่าเชื่อ เกมลูปๆแบบนี้ผมก็ไม่ชอบด้วยสิ มันหลอนมากเลยนะ อุ้ย เกือบไปแล้ว โอเคครับนะ อ๋อก็ยังเหมือนเดิมโอเค หัดชมนกชมไม้บ้างนะ ชมอะไรล่ะมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยตอนนี้ <laughs> โอเค อะไรกันวันนี้ ฮะ เอ๊ะ เหมือนเดิมคุณลุงเหมือนเดิมครับนะน่ารักสดใสนะครับนะ อยู่ไหนเนี่ยเราจะไปไหนเนี่ยตกลง จะกลับบ้านเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เอ่ม ใครทำซอสมะเขือเทศหกโอ้โหแถมมีรอยเท้าด้วย ฮะ โอ้ เฮ้ยเนี่ยมันหญิงสาวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอไปไหนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเธอหายด้วยโอ้โหเกมนี้ ดีมากๆเลยครับนะมา น่าจะหลอนใช้ได้เลยแหละโอ้ เอ๊ะ โอ้โหคำ อ่านไม่ออกแล้วเนี่ยตอนนี้ เอ๊ะรู้สึกว่าร้านเบอร์เกอร์จะเปลี่ยนไปนะ แต่ ช่างมาเถอะโอเคไป ตอนนี้เรากลับมาในรอบที่2แล้วมั้งเนาะ ก็นะครับนะ <sighs> เหนื่อยใจจริงๆเลยกับการที่ต้องมาเล่นเกมผีเดีย คุณอีกาก็ยังเหมือนเดิมนะครับนะไม่ใช่หุ่นอีกามาด้านหลังผมนะ ตอนนี้คือผมเสียไปหมดเลยนะครับตอนนี้มา เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดุ้งดุ้งอันนี้ดุ้งจริงอันนี้ดุ้งจริงอันนี้ดุ้งจริง เฮ้ย เฮ้ยอะฮะ เอ๊ะ ลุงเป็นอะไรอะ เราก็ต้องขับจักรยานต่อไป อุ้ยเมื่อกี้ดุ้งจริงอุ้ยสุดๆเมื่อกี้สุดๆเลยดุ้งจริง เออ เดี๋ยวนะ ไปดีกว่า ผมจะพยายามคิดว่าเป็นซอสมะเขือเทศก็แล้วกันนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เฮ้ย รถไฟนี่ว่ารถไฟรถไฟเนาะก็รอรถไฟไป หันไปลองลองหัน ลองหันมองดูด้านหลังดีกว่าไหม เผื่อๆว่าอาจจะเจออะไรบางอย่างก็ได้เนาะ น่าจะไม่ยังไม่มีอะไรแล้วมั้ง เฮ้ยอ่ะโอเค เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เฮ้ยนั่นมันผู้หญิงคนนั้นนี่ เฮ้ย ฮะ อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หายไปแล้ว อะไรวะเนี่ย มา อะไรเนี่ยออกไป โอ้ย อะไรวะเนี่ยต้องหลบเหรอ ผมว่าต้องหลบใช่ใช่ผมว่าต้องหลบ อะไรวะเนี่ยผมไปเจอเกมอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้โหมีไม้ด้วย ผมไปเจอเกมอะไรวะเนี่ย อุ้ย อย่านะเว้ย หลบทันนะเว้ยหลบทันนะเว้ยมา นี่พูดอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหคลานมาเลยนี่คลานมาเลย โคตรโหด โคตรโหดเลยผู้หญิงคนนี้โคตรโหดเลย เฮ้ยเฮ้ยอย่านะเว้ย เฮ้ยตกใจจริงเว้ย ถึงแม้กราฟิกอาจจะไม่ได้แบบดีเด็ดเลยขนาดนั้นแต่ถือว่าหลอนมากเลยนะอุ้ย ออกไป เฮ้ยหลบไม้หลบไม้หลบไม้ก่อนปั่นอยู่ตรงกลางนี่แหละ เห็นไหม ผีผู้หญิง อ่ะ ฉันต้องกลับบ้าน หวังว่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ มันต้องมีแน่ๆอะ ที่บอกว่าหวังว่าจะไม่มีอะไรมันต้องมีแน่ๆอะผมพูดจริงๆนี่เกมดีอ่ะคือเกมดีมากๆเลย โอเค รู้สึกมันจะวนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับนะ เดิม ฮะเฮ้ยอีกาหายไปไหนอ่ะ ไม่รู้สิ ลองหันไปดูข้างหลังไหมไม่กล้าว่ะ อีเผลอๆว่าอีกาอาจจะตามหลังเราก็ได้ ใช่ไหมเฮ้ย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  เฮ้ย สวัสดีลุงโอ้ลุงตายแล้ว ใครเอาเกมนี้มาเล่นวันนี้ โอ้โหเกมดีครับเกมดี แย่ว่ะแย่มากเลย jump scare ได้แบบ จักรยานหายแล้วนี่ เหลือแต่รอยเท้า โอ้หุ้ย โอ้โหนางปั่นท่ายากว่ะโอ้โหนางปั่นจักรยานท่ายากว่ะท่ายากมากโอ้โห นี่เมื่อกี้ดุ้งจริงนี่ผู้หญิงคนนั้นน่ะทำให้ผมดุ้งอ่ะ เอ๊ะ เฮ้ย มีอุโมงค์ด้วยเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวนะตั้งแต่วนลูปมาไม่เคยมีอุโมงค์แล้วก็ไม่เคยมีสะพานนี่หว่า เอ๊ะมันแปลกๆแล้วนะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ผีเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้ คือแบบ เอ๊ะ เหมือนผมได้ยินเสียงรถ อะไรอ่ะ นี่มันคุณลุงนี่นะ ไม่ใช่คุณลุงแล้วล่ะไอ้เงี้ยไปดีกว่า <laughs> โอ้โหอะไรวะเนี่ยอะไรอีกวะเนี่ย โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห โอ้โห ก่อสร้าง โอ้อ๋อนั่นไงว่าแล้วเชียวโอ้ให้หลบตรงนี้เหรอโอ้โหตายแล้ว โอ้โห เฮ้ยโอ้โห อันนี้น่าจะหลบได้อยู่ครับนะน่าจะหลบได้อยู่โอเค โอเคครับโอเค เฮ้ย ดุ้งจริงอันนี้ดุ้ง หญิงสาวโคตรดุ้งอ่ะโอ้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 ไม่เอาไม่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  ไม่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 โอเค เกมบ้าอะไรวะเนี่ยโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้โอ้โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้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  ฮะไอ้คุณลุงหายแล้ว คุณลุงหายไปแล้วคุณลุงหายไปแล้ว โอ้ยรอดแล้ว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 เว้ยเห็นแม่บอกแล้วว่าผมรอดเห็นไหม ไปต่อไปต่อ ไม่ใช่ลูปนั่นไงลูป อ่านไม่ออกแล้วครับตอนนี้รู้แหละว่าจะต้องกลับบ้านแต่ผมอ่านไม่ออกแล้วแล้วเสียงรถก็มาเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้ ไม่ได้เกมไม่ได้เล่นเกมผีมานานแล้วก็นะ ฮะเป็นลูกอุโมงค์เหรอ ผมว่าต้องมีอุโมงค์แน่ๆ ไหน เอ๊ะ หุ่นอีกาเขามองผมเหรอ เออ ไปดีกว่าเฮ้ย ผู้หญิงคนนั้นไหม แต่ไม่ใช่นี่หว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่นี่หว่า ผู้หญิงต้องใส่เสื้อสีขาวนี่ใส่เสื้อแบบเทาๆหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร น่าจะเป็นดวงวิญญาณนะครับนะ เดินหน้าต่อไปนะครับนะ แต่ว่า ทำไมทางเลี้ยวมันเยอะจังเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเอ๊ะมีทางเลี้ยวเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ มันมีทางเลี้ยวเยอะขนาดนั้นเลยเหรอฮัลโหล เอ๊ะนั่นมันอุโมงค์ แต่เป็นอุโมงค์ที่ยาวกว่าเดิมนะ โอ้โหชีวิตนี้เหนื่อยจังเลยที่ต้องมาเจอกับเกมผีเนี่ย อะไรอะ รูปจักรยาน เหรอ เฮ้ยซิ่งว่ะจักรยานซิ่งว่ะโอ้โหโรด ยังโง่เลยมา อุ้ย เออ เอ้ยผีผู้หญิงคนนั้นนี่หว่าใช่ไหมตายตายตายผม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 ตายโอ้โหคลานคลานคลานมาโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหน่ากลัวมาก น่ากลัวมากน่ากลัวมากน่ากลัวมากโอ้ไม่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  ฮะ เอ้ามีให้หลบด้วยเหรอให้หลบเหรอโอ้ยไม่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 โอ้โหตายแล้วจะหลบได้ไหมเนี่ย เฮ้ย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 ออกไปออกไปอย่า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  โอ้ยโอ้ยวันนี้ก็ตามจังเลยอะไรเนี่ยผมไม่ทำอะไรให้คุณเนี่ยฮะคุณโกรธมากเลยใช่ไหมเอ้ย เอ้ยเอ้ยไม่ไม่โอ้ยโอ้โอ้อา เออ ไม่ไม่ไม่ผมไม่อยากจะถูกพับตายมา โอ้ย โอเค ไม่โดนได้อย่างไรเนี่ยฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยจักรยานหยุดจักรยานหยุดโอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ โอเค โอ้โหน่ากลัวเกิน อะไรอะอุโมงค์เฮ้ยอุ้ย มีมือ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  เฮ้ยมีมือด้วยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โห นี่น่ากลัวว่ะอะไรอ่ะทำไมเธอเป็นสีแดงอ่ะ ทำไมเธอเป็นสีแดงอ่ะ อ่ะนั่นไงว่าเลยเชียวว่าต้องเป็นลุงเนอะไม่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 ผมไม่อยากจะถูกทับตายผมไม่อยากจะถูกทับตาย โอเคโอเค ได้อยู่ครับนะแค่อยู่ตรงกลางกลางเข้าไว้ก็จะปลอดภัย ก็จะปลอดภัย มั้ง โอเค ไปต่อไปครับนะ โอเคต้องรอดต้องรอดต้องรอด โอเคมาโอ้โหไม่ได้แดกผมหรอกครับตอนนี้มา เฮ้ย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 เอ้า เอ้า เออ ฮะ เฮ้ย เออร้านเบอร์เกอร์เปลี่ยนไปด้วย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นแล้วอ่ะ ฮะ Let me to เอ้ย too late มันสายเกินไปแล้ว <laughs> มันสายเกินไปอะไรล่ะ มันสายตั้งแต่ตอนที่วนลูปแล้วล่ะ โอเคอะไรเนี่ยเรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย นรกเหรอ หรือว่ามิติ เอ้ย ไอตัวนี้ไงตัวที่เราเจออ่ะไอตัวที่เราเจอในสะพานใช่ไหมตัวเนี้ยเออใช่ใช่ใช่จำหน้ามันได้ โอเค โอเค ไอพวกนี้ก็ตามอยู่อ่ะน่าจะไม่มีอะไรหรอกมั้งผมว่า โอเคบินไปแล้วหายไปแล้วโอเค เฮ้ยเหนื่อยใจจริงๆเลยที่ต้องมาเล่นเกมผีเนี่ย เฮ้ยเหนื่อยใจจริงๆเลย เอ๊ะ เฮ้ย นั่นมันอะไรอะ ทางออกไหมเออน่าจะทางออกใช่ใช่ใช่น่าจะทางออกทางออกมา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 เออ อะไรอะเอ้า เอ้า เอ๊ะสีชุดเราเปลี่ยนไปด้วย ผมจะได้ว่าเป็นสีแดงอยู่นะอ่ะ อุ้ยผีมูลคอโอ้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  ไม่ไม่ไม่ ไม่นะ มา พอกันเอ็นพอทีอ่ะ อ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะผู้หญิงนี่นา ที่นี่ไม่ใช่ที่ของแก ไป อุ้ย แต่เอ้ยเดี๋ยวสีชุดเราเปลี่ยนไปไหมผมจำได้ว่ามันสีแดงอยู่นะเอ๊ะทำไมอ่ะเออ ฮะ เอ้ยทำไมสีเราเปลี่ยนไปอ่ะผมจำได้ว่าเป็นสี อ่ะ เอ้า เอ้านี่เราอยู่บนรถเหรอ โอ้รู้สึกแหลกๆนะ โอเค ไม่มีอ่ะ ฮะ เอ้า เราเป็นคนชน เธอเหรอ เฮ้ย นี่ขนลุก เราเป็นคนชนเธอเหรอ Have a nice day ขอให้มีค่ำคืนที่อร่อย เฮ้ย เฮ้ย ชอบชอบชอบมาก เป็นเนื้อเรื่องที่หักมุมมากๆ คือเราอะ ไปซื้อเบอร์เกอร์ด้วยแบบ รถใช่ไหมรถใช่ไหมแล้วเราก็ขับไปชนผู้หญิงคนนึง แล้วเราก็สลบ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็หลอกหลอน เราเหรอ อย่างนี้ใช่ไหมถ้าสรุปง่ายๆ <laughs> ถือว่าเกมดีครับนะเกมดีมากๆเลย พูดจริงๆเกมดีมากๆเลย ถ้าใครอยากจะเล่นเกมนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงด้านล่างนะครับนะ ขอฝากแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับนะ